ครับวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับหุ่นยนต์น้อยครับ เขาจะสู้ได้ไหม ตึ๊ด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  ไกลแล้วครับไกลแล้วครับสู้ครับสู้สู้ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เอาถอยลงมาทำไมได้แล้วเมื่อกี้ แล้วเขาก็เอาใหม่ครับ ความท้อถอยไม่เคยมี ความดีไม่ปรากฏ แบตหมดแน่นอน สู้ครับขึ้นอีกแล้วครับตอนนี้กำลังยิงเซ็นเซอร์ถอยมาครับ ฮ่าฮ่าฮ่าถอยไกลๆหน่อยเที่ยวนี้ขึ้นชัวร์ ครับ อันนั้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 นถอยไกลแล้วก็วิ่งเท่าเดิมครับ ดูเซ็นเซอร์เขาครับมองด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็นนะครับ เขามีเวลาทั้งวันครับในการขึ้นแท่นชาร์จนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับ จะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้หรือเปล่า สู้ๆครับ deebot น้อยครับ deebot น้อยครับ อ่าตอนยิงเซ็นเซอร์ไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ขึ้นได้แล้วนะเมื่อกี้แต่เขาไม่ยอมขึ้นนะครับ เขาบอกว่ายังไม่ตรงแท่นชาร์จครับ ใจยังสู้หรือจะยอมแพ้ครับ จืด แล้วเขาก็ถอยกลับมาครับ ขึ้นไหมครับ สงสัยจะไม่รอดครับ ต้องไปเช็ดเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ เพื่อเป็นตัวจับสัญญาณเพื่อจะให้ขึ้นแท่นชาร์จได้นะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขนะครับ อาการนี้สงสัยขึ้นไม่ได้ครับ ต้องทำความสะอาดเซ็นเซอร์แล้วนะครับ